สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho ninety-nine นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปโดยรวมในเรื่องหน้าที่การงาน การเงินสุขภาพ แล้วก็ความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า ก่อนที่จะไปเริ่มอ่านคำทำนายต้องบอกไว้ก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนเสมอไป ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูในเรื่องหน้าที่การงานให้กับคนวันพฤหัสกันก่อนเลย คนวันพฤหัสในเรื่องหน้าที่การงานเป็นยังไง ไหนดูซิในช่วงเดือนพฤศจิกายน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Universe จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ ถ้าหากว่าใครบางคนกำลังรองานอยู่หรือกำลังรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนงาน ในช่วงเดือนพฤศจิกายนคุณจะมีการเปลี่ยนงานเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือถ้าบางคนเนี่ยยังรู้สึกว่ายังไม่ได้อยากเปลี่ยนงาน หรือว่าเป็นเจ้าของตัวเองเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนรูปแบบการทำงานหรือการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรเกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไปนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Swords และการเปลี่ยนแปลงนี้มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันรวดเร็วอยู่ดีๆ ก็อาจจะมีสถานการณ์บีบบังคับเกิดขึ้นได้นะ สำหรับบางคนอาจจะถูกบีบให้ต้องออกจากงาน แต่ก็ไม่น่าห่วงค่ะ ออกแล้วคุณจะว่างงานไม่นานก็จะมีงานใหม่เข้ามารองรับ รวมถึงไพ่ Six of Cups บางคนเนี่ยร้อนใจมากๆเลยนะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันคือการทำงานในรูปแบบที่ถูกกดดัน แล้วก็ต้องระมัดระวังในการทำงานอยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองจะเกิดการผิดพลาดในการทำงานไหม หรือทำไปแล้วมันดีหรือเปล่า คนรอบข้างจะมองผลงานเรายังไง ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังต้องระวังอยู่แต่ก็ดูเหมือนจะมีคนคอยช่วยเหลือรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบางคนไปขอพรมาเกี่ยวกับเรื่องงานว่าขอให้ได้มีโอกาสทางการงานที่ดีมากขึ้น ในช่วงเดือนพฤศจิกายนโอกาสนั้นมาถึงแล้วค่ะ แต่เพียงแค่ว่าการตัดสินใจของคุณต้องรวดเร็วนิดนึง แล้วก็รอบคอบไปด้วยในเวลาเดียวกันค่ะ เพราะว่าโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่โอกาสที่มาบ่อยๆนะ เพราะฉะนั้นคนที่กำลังจะรองานเปลี่ยนงานมีโอกาสได้งานที่ดีในช่วงนี้ แต่เพียงแค่ว่าคุณจะต้องสู้งานนิดนึงนะ เพราะว่าคนที่เป็นเจ้านายคุณหลังจากนี้เนี่ยคุณจะไปเจอคนเด็ดขาดหรือมีเงื่อนไขข้อบังคับอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้น ก็ ดูเหมือนกับว่าเตรียมตัวตั้งรับให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ รวมถึง ใครที่อยากไปตั้งตัวต่างประเทศ ก็มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือ หรืออยู่ดีๆเอกสารก็ผ่านขึ้นมาซะงั้นในช่วงเดือนนี้ ก็มีโอกาสดีๆเข้ามาเช่นกัน รวมถึงคนที่จะดีมากที่สุดเลยคือ คนที่ทำงานค้าขายข้องเกี่ยว Import Export เกี่ยวกับเรื่องของสินค้าเข้าออกต่างประเทศอะไรพวกนี้ค่ะ จะค่อนข้างดีในช่วงนี้ค่ะ ส่วนคนที่เป็นเจ้านายตัวเอง ก็ดูเหมือนกับว่าให้ระวังว่าอยู่ดีๆ ลูกน้องอ่ะจะพากันลาออกเพราะความเข้มงวดของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องทำอะไรเห็นอกเห็นใจลูกน้องนิดนึง แล้วก็ ใช้คำพูดคำจาที่ค่อนข้างที่จะซอฟลงนิดนึงนะ เพราะว่าตัวคุณเองชาววันพฤหัสคนที่เป็นเจ้านายตัวเองเนี่ย คุณเป็นคนค่อนข้างเข้มแข็งแล้วก็เด็ดขาดจนบางทีเนี่ย มันแข็งเกินไป จนทำให้คนอื่นอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากทำงานร่วมด้วยนะคะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องการเงินให้กับคนวันพฤหัสกันค่ะ ในเรื่องการเงินของคนวันพฤหัสในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Five of Cups รูโหว่เพียบเลย รูโหว่เพียบเลยในที่นี้ก็คือ เงินหายไปไหนหมดไม่รู้ อยู่ดีๆก็จนทั้ง ขึ้นมาซะงั้นน่ะในช่วงที่ผ่านมา Five of Steel และในที่นี้เนี่ยยังดีตรงที่ว่าต่อให้คุณจะไม่ค่อยมีเงินเก็บอะแต่ได้พวกพ้องดีได้ครอบครัวดี ครอบครัวสนับสนุนในเรื่องการเงินของคุณ ต่อให้คุณจะเดือดร้อนเรื่องเงินสักเท่าไหร่ เขายังเป็นที่พึ่งพิงให้กับคุณได้ เขายังเป็นที่อ่ายังเป็นเบาะรองเวลาที่คุณล้มคุณก็ไม่เจ็บมาก แต่ในช่วงนี้เนี่ยไพ่บอกว่าถ้าหากว่าคุณจะลงทุนน่ะควรลงทุนในรูปแบบน้อยๆนะ อย่าบุ่มบ่ามนะ ไม่งั้นมีโอกาสที่คุณจะถูกหลอกถูกโกงได้นะคะ แล้วก็ไพ่ The High Priestess หลายๆ คนคิดจะไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าเงินที่ไม่สามารถจับต้องได้อย่างเช่นพวกคริปโตเคอเรนซีหรือว่าพวกเหรียญดิจิตอลอะไรพวกนี้ค่ะไพ่บอกว่าควรศึกษาให้ดีก่อนที่จะลงทุนด้วยนะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้อ่าคุณจะเสียมากกว่าที่จะได้นะ ส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยไพ่บอกว่า King of Coins คุณมีโอกาสได้เงินก้อน แต่ยังไม่ใช่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน อาจจะช่วยอาจจะได้ในช่วงท้ายๆปี การเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนทำอะไรต้องรอบคอบค่ะ ต้องอย่าเพิ่งรีบร้อนบูมบามในการลงทุนนะ มันมีโอกาสที่เงินเราจะ ไหลเป็นน้ำทิ้งเลย เพราะฉะนั้นการเงินยังถือในเกณฑ์ที่ยังต้องประคับประคอง แต่หลังจากนี้จะได้เงินก้อนกลับเข้ามาในช่วงท้ายๆปีค่ะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องสุขภาพของคนวันพฤหัสกันบ้าง สุขภาพของคนวันพฤหัสนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Cup คือความคิดมากจะมีปัญหาบริเวณหน้าผากหรือเรียกง่ายๆ คือไมเกรนนะคะไม่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคไมเกรนไพ่ Queen of Coin อาจจะเครียดมากเกินไปเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง หรือรายได้เข้ารายได้ที่เข้ามาไม่สม่ำเสมอของคนวันพฤหัสเองเนี่ยแหละ ก่อเกิดให้เกิดความเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดไมเกรนแล้วก็เลือดลมภายในร่างกายไม่ค่อยสมดุลค่ะ คราวนี้เรามาดูต่อในเรื่องความรักกันค่ะสำหรับคนวันพฤหัส ในเรื่องความรักสำหรับคนโสด สำหรับคนโสดนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ สามเหรียญคนที่เข้ามามิตรภาพใหม่ๆ จะยังอยู่ในโมเมนต์ของการเป็นเพื่อน หรือแอบรักเพื่อนก็ยังคงเป็นได้แค่เพื่อน ส่วนคนที่มีคนคุย คนที่มีคนคุยนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Cups โอ้คนคุยเอาอกเอาใจดีค่ะในช่วงนี้ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณทำตัวเหินห่างเหมือนจะเลิกจากเขาไป ก็มีแนวโน้มที่เขาจะทำตัวพะเน้าพะนอคุณมากขึ้นทำให้คุณพึงพอใจมากขึ้น ก็จากที่อยากจะเลิกคุย ก็กลับมาเริ่มคุยกันใหม่ดีๆอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคนที่มีคู่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว ในช่วงเดือนพฤศจิกายนไพ่ Justice อืม Justice ขึ้นมาทำไม Queen of Cups รักๆเลิกๆหรือเปล่าคิดจะหย่ากันหลายๆครั้ง ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ถ้าใครคิดจะหย่านะมีเกณฑ์ที่ต้องมานั่งคุยกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นของคนที่รักกันดีเนาะก็มีแนวโน้มที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกฎหมายอย่างเช่นการจดทะเบียน การแต่งงาน อาจจะไม่ใช่การแต่งงานแบบใหญ่โต แต่อาจจะเป็นการแต่งแบบเงียบๆจดทะเบียนกันแบบเงียบๆแบบนั้นค่ะ คราวนี้เรามาดูให้กับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือมีปัญหากันค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย คุณจะบุ่มบามใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรง และเขาก็รุนแรงเช่นกัน เพราะฉะนั้นไม่มีน้ำอดน้ำทน สาดคำพูดแรงๆใส่กันในช่วงเดือนพฤศจิกายน แล้วก็จะเงียบหายกันไปเอง เหมือนไม่เคยทะเลาะอะไรกันเกิดขึ้นเลย อยู่ดีๆก็เงียบหายไป เหมือนสายถูกตัดอย่างนั้นเลยค่ะค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนพฤศจิกายน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ